Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก
สวัสดีเพื่อนชาว Devas เนเชอรัลนะฮะวันนี้ผมอยู่ที่บูธ GALAX ครับในงาน COMPUTEX สองพันสิบห้า ครับ ตอนนี้กำลังสนุกกันอยู่เลยครับสำหรับการ overclock ทำลายสถิติโลกครับ ซึ่งเป็นธรรมเนียมของทาง GALAX ทุกปีอยู่แล้วนะครับ ในการที่จะ เชิญในส่วนของนัก overclock ระดับโลกมาทำการ overclock โชว์กันในงาน COMPUTEX สองพันสิบห้า ปีนี้นะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้ครับจะมีการเลือกใช้อุปกรณ์จากทาง GALAX นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ graphic card นะครับ memory นะครับผมแล้วก็ เอส เอส ดี ครับซึ่งตอนนี้นะครับนัก overclock กำลังทำการ overclock ในส่วนของค่าความเร็วนะครับเพื่อทำลายสถิติโลกกันอยู่นะครับซึ่งใช้ระบบระบายความร้อนแบบ แอล เอ็น ทู นะครับหรือ Liquid Nitrogen เหลวนะครับที่อุณหภูมิติดลบนะครับผมเพื่อทำลายสถิติโลกในครั้งนี้นะครับผมซึ่งก็เป็นในส่วนที่น่าสนใจและก็น่าตื่นตาตื่นใจอย่างยิ่งนะฮะก็เรียกความสนใจให้กับทางสื่อมวลชนที่เดินผ่านไปผ่านมาได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของผลิตภัณฑ์ใหม่ของทาง GALAX กันดีกว่าครับ และนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ในส่วนของกลุ่ม เอส เอส ดี นะครับผมที่ทาง GALAX นะครับเพิ่งประกาศวางจำหน่ายไปเมื่อไม่นานนี้เองนะครับผมก็เพื่อเจาะกลุ่มตลาดในส่วนของกลุ่มเกมเมอร์นะฮะที่ต้องการอัปเกรดความเร็วในการเล่นเกมนะครับในการโหลดฉากเกมในการบูตระบบปฏิบัติการนะครับผมก็ GALAX นะครับมี section ในส่วนของอุปกรณ์ เอส เอส ดี ในรุ่นของ GALAX Gamer เอส เอส ดี ออกมาแล้วนะครับผมซึ่งล่าสุดก็มีวางจำหน่ายหลากหลายความจุหลากหลายรุ่นด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นความจุที่ หกสิบกิกะไบต์ หนึ่งร้อยยี่สิบกิกะไบต์ สองร้อยสี่สิบกิกะไบต์ สี่ร้อยแปดสิบกิกะไบต์ แล้วก็ เก้าร้อยหกสิบกิกะไบต์เลยทีเดียวนะครับผมล่าสุดครับมีการวางจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งจะมาใน interface แบบ สองจุดห้า นิ้วนะครับผมแล้วก็มีความบางเพียง เจ็ดมิลลิเมตรนะครับผมนอกจากจะติดตั้งในเดสก์ท็อปแล้วก็ติดตั้งในโน้ตบุ๊กได้ด้วยนะครับผมรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่เร่งความเร็วให้เหนือกว่าในส่วนของอุปกรณ์ เอส เอส ดี นะครับก็เป็นในส่วนของ GALAX Gamer ที่เป็น พี ซี ไอ อี นะครับผมซึ่งเป็นการเชื่อมต่อผ่านสล็อตการ์ดจอเลยก็เร่งความเร็วในการส่งผ่านข้อมูลได้ดีกว่าในส่วนของอุปกรณ์ เอส เอส ดี นะครับผมซึ่งก็ล่าสุดก็มีวางจำหน่ายแล้วนะครับผมในส่วนของอุปกรณ์ GALAX Gamer เอส เอส ดี ครับด้วยความที่เป็นผู้นำด้านผลิตภัณฑ์ด้าน Overclock โดยเฉพาะนะครับทาง GALAX ก็เลยมีการเพิ่มในส่วนลายการผลิตในส่วนของ Memory นะครับผมซึ่งก็พร้อมวางจำหน่ายแล้วนะครับผมทั้งในแบบ ดี ดี อาร์ สาม และ ดี ดี อาร์ สี่ นะครับผมซึ่งเป็นซีรีส์เกมเมอร์นะฮะผมสำหรับในส่วนของเหล่าเกมเมอร์นะฮะที่ต้องการใช้ Memory แบบ ดี ดี อาร์ สาม หรือ ดี ดี อาร์ สี่ นะครับที่ bandwidth สูงนะครับผมหรือต้องการ bus ความเร็วสูงๆนะครับในการใช้งานในการเล่นเกมต่างๆ นอกจากนี้ครับยังมี Memory ในซีรีส์ของ เอช โอ เอฟ หรือ Hall of Fame นะครับผมซึ่งเป็น Memory สำหรับการ Overclock โดยเฉพาะนะครับผมก็เหมาะอย่างยิ่งครับสำหรับนัก Overclock ระดับ Extreme นะครับผมที่อยากจะทำลายสถิติโลกก็ต้องตัวนี้เลยครับ Memory ในส่วนของ เอช โอ เอฟ ครับ และตรงนี้ครับเป็นส่วนของ Live Demo จากทาง GALAX นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เพิ่มความสมจริงในการเล่นเกมนะครับผมซึ่งอันนี้เป็น GALAX Vision นะครับหรือกล้อง Oculus Rift นะครับหรือเป็นกล้อง วี อาร์ นั่นเองครับผมสำหรับการที่ช่วยในการเล่นเกมในแบบสมจริงนะครับผมวันนี้ทาง GALAX ก็มีการ demo นะครับที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับเป็นในส่วนของ demo ในส่วนของรถไฟเหาะตีลังกาครับที่ที่ได้ได้ว่าค่อนข้างสมจริงเลยทีเดียวนะครับผมรวมไปถึงด้านหลังนะครับเป็นการจำลองในส่วนของเกม Racing นะครับผมให้เราได้ลองเล่นกันนะครับผมผ่านกล้องที่เป็น GALAX Vision ตัวนี้นะครับผมซึ่งก็จะให้ความสมจริงนะครับเหมือนเรานั่งอยู่ใน cockpit รถยนต์เลยทีเดียวนะครับผม และตอนนี้ครับผมอยู่กับไฮไลท์ของทาง GALAX เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าทาง GALAX ครับมีการนำเอาการ์ดจอตัวใหม่ครับมาเปิดตัวในงาน COMPUTEX สองพันสิบห้า ปีนี้นะครับนั่นก็คือการ์ดจอในรุ่นของ GeForce จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ Ti นั่นเองนะครับผมซึ่งที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับแฟนๆชาว เอช โอ เอฟ อาจจะทราบกันแล้วนะครับเป็นการ์ดจอรุ่นไหนนะครับใช่แล้วครับ ตัวนี้นะครับเป็น GALAX จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ Ti Hall of Fame หรือ เอช โอ เอฟ นั่นเองครับผมซึ่งแน่นอนครับมาพร้อมกับความเป็นเอกลักษณ์ของ Hall of Fame โดยเฉพาะนะครับก็คือมาในโทนของสีขาวหรือ Snow Edition นะครับผมมีการออกแบบสีขาวใหม่ทั้งหมดครับทั้งในส่วนของ Heatsink ระบายความร้อนนะครับแผ่น Backplate รวมไปถึง พี ซี บี นะครับผมและเรียกได้ว่าการ์ดตัวนี้ครับเป็นการ์ดแบบ non reference อย่างเต็มรูปแบบครับจะรองรับการ overclock ระดับสูงครับด้วยการออกแบบ พี ซี บี ออกแบบภาคจ่ายไฟใหม่ทั้งหมดที่รองรับการ overclock ระดับสูงโดยเฉพาะนะครับผมก็ยังคงมาพร้อมกับระบบแบบสามพัดลมนะครับผมแผง heatsink ขนาดใหญ่นะครับ สองชุดนะครับผมแล้วก็ยังคงมาพร้อมกับแผ่น base plate นะครับสำหรับการช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัว พี ซี บี นะครับผมชัดเจนครับ พี ซี บี เป็นโทนสีขาวทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ออกแบบใหม่ทั้งหมดครับในส่วนตรงนี้ ยังคงมีโลโก้ Hall of Fame อยู่บริเวณสันการ์ดนะครับผมก็จะมีการติดตั้งไฟ แอล อี ดี อยู่ไว้ไว้ด้วยนะฮะตรงนี้ ด้านหลังนะฮะก็จะเป็นแผ่นแผ่น backplate นะครับผมเนื้ออลูมิเนียมนะครับผมซึ่งมีการออกแบบใหม่นะครับผม สำหรับการติดตั้งบน จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ Ti นั่นเองนะครับผมนอกจากนี้ครับ จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ Ti ตัวนี้ก็จะรองรับการเล่นเกมได้เป็นอย่างดีครับเพราะว่ามาพร้อมกับสเปค NVIDIA Maxwell ตัวใหม่นะครับผมซึ่งก็รองรับการเล่นเกมในระดับ โฟร์ เค ได้อย่างสบายนะครับผมรวมถึงความพิเศษนะฮะในส่วนของปุ่มที่เรียกว่า Hyper Boost นะครับผมก็ยังคงมีติดตั้งมาให้ด้วยนะสำหรับ การ์ดจอตัวนี้นะครับผมกดหนึ่งทีครับสำหรับการเร่งความเร็วในส่วนของค่า clock speed นะครับผมรวมถึงรอบพัดลมไปในระดับสูงสุดนะครับเพื่อการเล่นเกมที่หนักหน่วงนั่นเองนะครับผมก็ยังคงไม่หายไปไหนครับสำหรับ ฟีเจอร์พิเศษของ จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ Ti Hall of Fame ตัวนี้นะครับผมอันนี้เป็นแบบระบบระบายความร้อนด้วย Air Cooling กันไปแล้วเราไปดูแบบพิเศษดีกว่าครับสำหรับคนที่รัก Water Cooling ครับต้องชุดนี้เลย ตัวนี้เป็นการ์ดรุ่นพิเศษนะฮะที่เรียกว่า จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ Ti ที่มาพร้อมกับชุด Water Block การ์ดจอแบบ Full Block เลยนะครับผม ซึ่งในส่วนนี้ทาง GALAX มีการร่วมพัฒนากับทาง Bit Power นะครับที่เรียกว่าเป็นผู้จัดจำหน่ายนะครับอุปกรณ์ด้าน Water Cooling ระดับโลกเลยนะครับผม เนื่องจากว่า จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ Ti ตัวนี้ครับเป็นการ์ดจอรุ่นรุ่นพิเศษแบบ Non Reference นะครับผมก็ สำหรับใครๆนะฮะที่กังวลว่าจะไม่สามารถหาชุด Water Block มาติดตั้งได้นะครับผมแต่รุ่นนี้นะครับจะมีการติดตั้งชุด Water Block มาให้ในตัวครับมาในโทนสีขาวนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับในส่วนของทางน้ำเข้าออกนะครับเป็น fitting นะครับผมขนาดที่ได้รับความนิยมอยู่ในปัจจุบันนะครับด้านหลังเป็นในส่วนของแผ่น backplate ชนิดพิเศษครับของทาง Bit Power เช่นกันนะครับผมมาในโทนสีขาวล้วน นะครับผมใช้พื้นที่การติดตั้งสองสล็อตครับก็เรียกได้ว่าสวยงามเลยทีเดียวครับสำหรับคนที่ต้องการความแรงของ จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ Ti แล้วก็ต้องการการระบายความร้อนที่ดีกว่าในแบบ Water Cooling ครับ
Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก